คิดจะฟ้องบ้างไหมกับคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ตอนแรกเลยอะไม่คิดจะฟ้องเพราะว่าเราแบบหรือเราไม่ดีเองนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าล่าสุดอะค่ะก็มีปรึกษาคุณพ่อแล้วก็ปรึกษาค่ายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฟ้องดำเนินการฟ้องอยู่ค่ะ
อืม อืมอืม ค่ะ อ้าวเหรอดำเนินการแล้ว
มีบ้างค่ะที่เริ่มส่งเคสไปช่วงหลังๆนี่เองค่ะ
อะไรที่มันถึงขั้นแบบที่ทำให้เราฟ้องได้แบบแรงประมาณไหน
อืม ก็จริงๆ เป็นคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าไม่ได้ติเพื่อก่อแล้วก็ทำแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกข่าวลือที่แบบ
อืม เออ
อยู่ดีๆก็สร้างขึ้นมาโดยที่มันไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่
เออ
เวลาคนเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรับให้ได้ส่วนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็เป็นบุคคลสาธารณะเนาะแต่ว่าในส่วนของการที่เขาทำให้ภาพลักษณ์เราเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแบบ
อืม อืม
พวกข่าวลือเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่อะไรเงี้ยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยมันมาจากไหนเหรออะไรเงี้ยอันนั้นก็จะดำเนินการฟ้องค่ะ
ค่ะ อืมๆ อ๋อคืออยากจะเรียกร้องเป็นเงินหรือว่าอยากให้เขามาแสดงความขอโทษหรือว่ายังไง
อันนี้หนูต้องดูเป็นเคสๆไปแต่ส่วนใหญ่หนูก็ คงเรียกร้องเป็นค่าเสียหายค่ะ
อืมกระเช้าเหรอลูกถ้าเขาแบบว่าเออมาไหว้สวยรวยกระเช้านิดหนึ่ง
หนูอิ่มแล้วค่ะไม่เป็นไรอาจจะยังปีใหม่ได้เยอะอยู่ค่ะ
อา <laughs> กระเช้า อา <laughs>